ชิลมากชีวิต สวัสดีปีสองห้าหกสี่ครับผมสำหรับมิตรรักแฟนชายดาก แชลแนลทุกท่าน วันนี้ไม่มีอะไรเลยคือ ใช้เวลาหนึ่งนาทีในการนั่งเรือข้ามฟาก เออน่าจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ผมเออมาจากฝั่งท่าพระจันทร์เนี่ยตอนนี้ผมกำลังจะไปฝั่งศิริราช ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้นู้นนู้น เพื่อไปหาอะไรกิน นะครับ ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆในคลิปนี้ ไม่มีอะไรเลยมาแบบสั้นๆมาแบบเพื่อนๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะฮะแชร์เยอะๆแชร์กันไป บรรยากาศดีครับ โอเคไปแล้วนะครับอย่าลืมครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะไปแล้วบ๊ายบาย